แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่จะขอโทษใครเนี่ย เดี๋ยวนี้นะ ผมขับรถไปวัยรุ่นมาปาดหน้าเนี่ย ปาดหน้าผมไม่ได้ผิดเลยนะ ไอเด็กคนนั้นผิดนะ มาขับปาดหน้าเนี่ย มันบอกว่าผมขับช้า บางทีดู GPS บ้างนะครับเงอะเงอะงะงะไอ GPS ตอนจะทางแยกอะ พอจะถึงทางแยก ชิดซ้ายแล้วมันไม่มีทางซ้ายมันเน็ตผมมันช้าหรือว่าไงเพราะเน็ตผมเดือนละ300อะนะฮะเดือนละ300 บาทอะ มันก็บีบแต่ไล่แล้วมาปาดหน้าเลย ไอ้แก มึงขับรถไงผมก็ยกมือไหว้ขอโทษครับ มันพูดมันก็ถูกครับ ก็กูแก่แล้วจริงๆนะครับขับรถยังไงก็กูกำลังดู GPS อยู่นะครับ แล้วมันพาผมหลงตลอดเลยไอ้ GPS เนี่ยนะฮะ แล้วก็นึกในใจว่า มึงไม่เคยตุย นะครับ อย่าไปคิดว่าเก่งกว่าคนอื่นนะฮะ